สวัสดีจ้ะ ทำงานเรา ขอทุกคนมีความสุขปีใหม่ไทยสงกรานต์นี่เนาะค่ะขอให้ทุกคน รักษาตัวเองดีๆเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะที่อยู่เมืองไทยทุกๆประเทศเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็ save ตัวเองดีๆค่ะช่วงนี้เนาะ ที่ไหนก็เป็นเหมือนกันจ้ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ขอมีความสุขแล้วก็รับชม บรรยากาศหนาวๆไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เนาะบรรยากาศ แบบนี้ค่ะต้นเครือเอ่อต้นเชอรี่จ้ะ ดอกเชอรี่ออกกำลังออกดอกเนาะ ไงก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอโทษขอขมาเนาะ ขอทุกคนมีความสุข อากาศเย็นมาก น้ำแข็งลง ที่เก่าเวลาใหม่ ที่เก่าๆแต่เวลาใหม่ ก็เหมือนใจคนเนาะ นาทีนึงก็เปลี่ยนได้ สดชื่นกับวันใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะเราก็มาแบ่งความสุขให้เพื่อนๆได้แค่นี้แหละค่ะเพราะว่าทำงานเนาะ ถ้าใครเราเขายังไม่หาไปหาเยี่ยมเยียนทั่วถึงก็ ขออภัยเด้อจ้ะเพื่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ ก็รักอยู่ทุกลมหายใจแหละพ่อจ๋าแม่จ๋าคิดถึงเด้อจ้ะเด้อรักษาสุขภาพตัวเองดีๆขอให้ทุกคนมีพ่อมีแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดูแลตัวเองเนาะพาท่านไป ตรงที่ท่านชอบเนาะพาไปทานข้าวบ้างทำไปเที่ยวที่สถานที่หรือว่าพาไปทำบุญเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะใครอยู่กับพ่อกับแม่เนาะค่ะอยู่เมืองไทยแต่เราไม่ อยู่คนละ ฟากฟ้าเนาะค่ะแต่ก็ส่งใจไปหาเนาะ วันนี้ก็โทรไปแล้วแต่ไม่ว่างสงสัยไม่ว่างไม่มีคนรับ แต่ก็โทรหาน้องสาวอยู่ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสงกรานต์ไทยเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะแล้วก็ขอให้มีความสุขถ้ามีความรักก็ขอให้รักษาเอาไว้เนาะ ก่อนที่มันจะ ไม่มีให้ได้รักนะความรักคนเรามันมีมันมันมีความสุขเนาะเป็นสิ่งที่สวยงามเพิ่นๆเนาะนี่ รักธรรมชาติไปด้วยกันเนาะสีเขียวเด้อเริ่มแดดมาก็สีเขียวแล้วค่ะเนาะ สวยมากอากาศเย็นแต่สดชื่นค่ะเพื่อนๆ <sighs> สดชื่นชีวิตใหม่สดใส มองไปข้างหน้าชีวิต สดใสสวยงามเนาะค่ะ ไปละค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะเนาะ รับชมไปมีความสุขมีความสุขในสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ โชคดีนะคะเด้อสวัสดีค่ะ